สวัสดีครับ
สวัสดีครับผมสวัสดีครับจูน
สวัสดีครับพี่เดฟ สวัสดีแฟนๆนักเลงมอเตอร์ไซค์ครับ วันนี้ครับเราอยู่กันภายในงาน Motor Expo 2022 นะครับกับบูธรถจักรยานยนต์
ครับ
AlphaVolantis
ครับผม
นะครับต้องบอกว่าเป็นแบรนด์ที่ต้องบอกว่ากำลังมาแรง
ใช่
นะครับสำหรับรถที่เป็นพรีเมียมสกูตเตอร์นะครับ
ครับผม
ดีไซน์สวยงาม วันนี้ครับเราจะพามาแนะนำให้รู้จักกันว่ากับแบรนด์ AlphaVolantis เนี่ยมีความโดดเด่นแล้วก็มีความฮอตฮิตที่น่าสนใจจุดเด่นอะไรไงเดี๋ยวเราพาไปชมกันเลยนะครับ
ครับผม
ต้องบอกก่อนว่าภายในงาน Motor Expo ครับพี่เดฟตัวนี้ครับด้วยแบรนด์ AlphaVolantis เนี่ยที่กำลังจะก้าวเข้าสู่ยุครถจักรยานยนต์ EV Bike แบบ 100% นะครับ
ครับ
ภายในงานครั้งนี้ครับมีการเปิดตัวรถจักรยานยนต์รุ่นใหม่
ครับ
เรียกว่าเป็น concept bike ก่อนดีกว่านะครับกับรถที่อยู่กับเราคันนี้ครับนั่นคือเจ้าตัว
ใช่ Vision Cruise ครับ
ครับ Vision Cruise นะครับต้องบอกว่าเป็นรถ EV Bike ที่ยังคงมาในรูปโฉมที่เป็น concept bike อยู่แต่ว่าเราสามารถมองได้เห็นถึงว่า
ครับ
ช่วงที่กำลังก้าวสู่ยุคที่กำลังจะเปลี่ยนถ่ายเทคโนโลยี ถือว่ามีความสวยงามและลงตัวมากจริงๆนะครับ
ครับ
พาดูกันที่ดีไซน์ตัวรถของเจ้าตัว Vision Cruise คันนี้กันก่อนนะครับพี่เดฟแน่นอนว่าครับตัวไฟหน้าเนี่ยเป็นทรงกลม
ครับ
LED คือตัวนี้ต้องบอกว่ามันค่อนข้างที่จะเหมือนพวกอากาศยาน
มันดีไซน์ล้ำสมัยอากาศยานมากนะครับ
ใช่หรือพวกยานอวกาศนะครับ
ใช่
พร้อมกับมีเส้นสายขอบคิ้วที่ต้องบอกว่ารับกับตัวชิ้น fairing อย่างดีนะครับ
ครับ
มาพร้อมระบบไฟแบบ Daytime Running Light ด้วย
มาพร้อม daytime คือไฟหรี่ครับอยู่ด้านใน
ถูกต้องนะครับ
สังเกตดีก็จะเห็นครับ
ครับและที่สำคัญครับต้องบอกว่าแน่นอนว่าตัว EV Bike เนี่ยมันมาพร้อมกับ กำลังมอเตอร์ไฟฟ้าแบบ 100% จริงๆนะครับ
ใช่
โดยตัวกำลังมอเตอร์เนี่ยยังไม่ได้มีการเปิดเผย
ครับ
ว่าสเปคอะไรยังไง เดี๋ยวอาจจะต้องรอลุ้นกันเร็วๆนี้ว่า ถึงตัวจริงที่ทำขายเมื่อไหร่เนี่ย มีทีเด็ดแน่นอนนะครับ
ครับผม
อีกหนึ่งจุดครับที่ถือว่าเป็นไฮไลท์ที่สวยงามลงตัวจริงๆนั่นในส่วนของตัวเบาะนั่ง
อ่า
ตัวเบาะนั่งตัวนี้นะครับ ประกอบด้วยตัวชิ้นวัสดุที่เป็นผ้าหนังแบบ Alcantara
ล่า
นะครับให้ความพรีเมียมแล้วก็ค่อนข้างที่จะสวยงามลงตัวนะครับ
ครับ
โดยรูปทรงเบาะนะครับที่เป็นแบบตอนเดียวนั่นเหมือนกับคุณกำลังนั่งอยู่บนเครื่องแบบ First Class
อ่า
ค่อนข้างที่จะแบบให้ความหรูหราพรีเมียมนะครับ
แล้วก็นั่งสบายครับ
ถูกต้องนะครับ และแน่นอนครับภายในงาน Motor Expo ครั้งนี้ครับ AlphaVolantis เนี่ยไม่ได้มาแค่แบรนด์ไม่ได้มาแค่ตัวรถไฟฟ้าอย่างตัว Vision Cruise อย่างเดียว
ใช่ครับ
เดี๋ยวเราจะพาไปดูกันครับสำหรับในตัวของตัว Horizon 300 และ
และ
Horizon 150
ครับผม
ว่ามีอะไรน่าสนใจบ้างเดี๋ยวไปชมกันเลยครับ ครับและตอนนี้ครับเราอยู่กับเจ้ารถนะครับ Horizon 300 นะครับของแบรนด์
ใช่ครับ
AlphaVolantis นะครับ
ครับ
ที่มีความสวยงามและค่อนข้างที่จะเป็นพรีเมียมสกูตเตอร์นะครับสวยงามลงตัวจริงพี่เดฟพาดูไฮไลท์หลักๆของเจ้าตัว
ครับผม
Horizon 300 กันหน่อยพี่
ก็แน่นอนครับด้านหน้าจะเป็น ไฟหน้าแบบ LED ครับ
LED ครับ
มาพร้อมไฟ DRL หรือว่า Daytime Running Light ครับจูน
ก็ต้องบอก
ให้ความสวยงามโดดเด่นแล้วก็สะดุดตาครับ
ครับก็ต้องบอกว่าด้วยความที่มันเป็นไฟหน้าทรงกลมเนาะ
ครับ
แล้วก็มีไฟหน้าแบบที่เป็นระบบ DRL หรือว่า Daytime Running Light อ่ะ
ใช่
ผมมองว่ามันมีความโมเดิร์นผสมความคลาสสิกไปในตัว
ครับผม
นะครับความโมเดิร์นตรงยุคตรงสมัยมีความให้อุปกรณ์ที่ล้ำสมัยมาครับรวมไปถึงตัวเรือนไมล์นะครับที่ให้มาแบบเป็นจอแบบ LCD
ครับ
Full Digital ตัวเลขระบบการทำงานต่างๆเนี่ยจะบอกเป็นแบบดิจิตอลทั้งหมดนะครับแต่ก็ยังมีนะครับในส่วนของตัวสัญญาณไฟที่แสดงเป็นสัญลักษณ์ไฟนะไฟ engine ไฟสูงไฟต่ำครับไฟวัดโวลต์แบตเตอรี่นะครับขึ้นแสดงที่หน้าจอเรือนไมล์ตัวนี้ด้วย
ครับ
ใช้งานง่ายสังเกตง่ายอ่านค่าต่างๆง่ายนะครับ
ครับผม
แน่นอนครับสำหรับเจ้าตัวรถ Horizon 300 ตัวนี้นะครับด้วยความที่มันเป็นพรีเมียมสกูตเตอร์แล้วก็เครื่องยนต์ 300 ซีแบบนี้
ครับ
คือจริงๆแล้วเนี่ยมันสามารถออกแบบมาเนี่ยให้ใช้งานในเมืองก็ดีขับขี่ทางไกลก็ได้นะครับ
ขับขี่ท่องเที่ยวออกทริปก็ได้
ถูกต้องครับด้วยเครื่องยนต์เนี่ยที่มีความเพียงพอนะครับแรงบิดที่แบบเพียงพอต่อการใช้งาน
ครับ
ในทุกสภาพรูปแบบการใช้งานครับถังน้ำมันความจุเท่าไหร่นะครับพี่เดฟ
9.0 ลิตรครับ
ถังน้ำมัน9ลิตรเนี่ยต้องบอกว่า จังหวัดใกล้เคียงในวันหยุดเนี่ยคุณอยากจะเดินทางไปจังหวัดไหนนครนายกอยุธยาใกล้ๆเพชรบุรี สามารถไปกลับได้แบบสบายๆถูกต้องนะครับแล้วก็ต้องบอกว่าด้วยรูปทรงที่มีความเป็นโมเดิร์นคลาสสิกเนี่ย
เสาร์อาทิตย์ไปได้สบายๆเลยนะครับ ครับ
ขี่ไปไหนเนี่ยมันก็รู้สึกว่าไม่เชยมีความสวยงามลงตัวโดดเด่นสะดุดตานะครับตัว
ครับผม
Horizon 300 ตัวนี้นะครับจะมีให้เลือกกันทั้งหมดถึง4เฉดสีนะครับอยู่ที่ชอบหรือว่าชอบเฉดสีแบบไหนครับ
ครับ ครับ
พิเศษสุดๆครับสำหรับภายในงาน Motor Expo ครั้งนี้นะครับ600 คันแรกเนี่ยราคาพิเศษสุดๆครับอยู่ที่ 119,900 บาทนะครับ
ครับผม
อยู่ที่ว่าชอบเฉดสีแบบไหนมาชมตัวจริงเราจะบอกว่ามันสวยงามลงตัวจริงๆนะครับ
ครับ
ถัดไปดูกันอีกหนึ่งรุ่นครับสำหรับ Horizon 150 ที่ต้องบอกว่าเป็นอีกหนึ่งพรีเมียมสกูตเตอร์ที่น่าสนใจจริงๆมีจุดเด่นอะไรบ้างเดี๋ยวไปดูกันเลยครับ
ครับ
ครับ ถัดมาดูกันอีกหนึ่งรุ่นนะครับสำหรับพรีเมียมสกูตเตอร์นะครับ
ครับ
เรียกว่าเป็นน้องเล็กลงมาหน่อยนะครับสำหรับ
อา
Horizon 150ครับแต่ว่าด้วยความเป็นน้องเล็กเนี่ยแต่ว่าฟังก์ชันที่ให้มาเนี่ยน่าสนใจไม่แพ้รุ่นพี่เลยนะครับ
ครับผม ถูกต้องครับ
เริ่มดูกันด้วยในส่วนของตัวดีไซน์กันก่อนแล้วกันครับดีไซน์เนี่ยยังคงให้มาด้วยความที่เป็นโมเดิร์นคลาสสิกนะครับแล้วก็ต้องบอกว่ารูปโฉมรูปทรงต่างๆเนี่ยมีความสวยงามลงตัวลืมบอกไปนิดนึงครับว่าตั้งแต่รุ่นที่เราพาดูครับในส่วนของตัว
ครับ
Vision Cruise
Horizon 300
Horizon 300 รวมไปถึง Horizon 150 ตัวนี้เนี่ย ดีไซน์ตัวรถที่สวยงามแบบนี้ทางตัวเจ้าของแบรนด์เนี่ยเป็นคนคิดค้นและพัฒนาออกแบบดีไซน์เองนะ
ครับผม ถูกต้อง
ครับต้องบอกว่า มีความสวยงามลงตัวแล้วก็รูปโฉมเนี่ยสะดุดตาจริงๆนะครับ ไฟหน้าตัวนี้ครับมาพร้อมไฟหน้าแบบตัว LED นะครับทรงกลมมีความโมเดิร์นคลาสสิกอย่างที่บอกนะครับ
ครับ
ตัวเรือนไมล์นะครับเป็นตัวจอแบบ multifunction นะครับจะแสดงการทำงานทั้งจอ
ใช่
LCD แล้วก็ผสมผสานด้วยมาตรวัดความเร็วแบบเข็มนะครับก็ให้อารมณ์ความแบบสปอร์ตหน่อยๆเหมือนกัน
แบบเข็ม ใช่
สำหรับมิติผู้ขับขี่นะครับ
ครับผม
แล้วก็ ตัวรถตัวนี้ครับสำหรับตัว 150 เนี่ยมาพร้อมถังน้ำมันความจุ 6.8 ลิตร
ใช่ครับ
คือถามว่าเพียงพอไหมสำหรับการขับขี่ใช้งานในเมือง ก็ต้องบอกว่าเพียงพอแล้วก็เหมาะสำหรับ
เพียงพอแน่นอน
ผู้ที่สามารถขับขี่เดินทางไกลบ้าง
ครับ
เมื่อจำเป็นเนาะหมายถึงว่า อาจจะแบบวันหยุดอาจจะอยากออกไปขับขี่จังหวัดใกล้ๆ
ครับผม
ตัวนี้ก็คิดว่าทำได้ง่ายนะครับด้วย
สบายสบายเลย
สเปคตัวรถที่ให้มาแบบนี้
ครับ
สำหรับเจ้าตัว Horizon 150 ตัวนี้นะครับมีให้เลือกกันทั้งหมดถึง4เฉดสีนะครับ มีสีน้ำเงินสีแดงสีดำและสีขาว Crystal White ต้องบอกว่าสวยงามทุกสีอยู่ที่ว่าชอบแบบไหน
ครับ
พิเศษสุดๆภายในงาน Motor Expo ครั้งนี้ครับต้องบอกว่า500คันแรกครับ ราคาอยู่ที่ 69,500 บาทนะครับรีบมาจับจองเป็นเจ้าของกันแล้วก็มาชมรถตัวจริงกันได้นะครับภายในบูธรถจักรยานยนต์ AlphaVolantis นะครับแล้วก็สำหรับวันนี้ครับทางนักเลงมอเตอร์ไซค์เนี่ยอยากจะเชิญชวนนะครับมาดูบูธรถจักรยานยนต์ AlphaVolantis ภายในงานครั้งนี้แล้วก็ อยากจับจองตัวไหนเนี่ยราคาอย่างที่บอกเลยครับ600คันแรกนะครับสำหรับเจ้าตัว Horizon 300 และ500คันแรกนะครับสำหรับตัว
ครับผม
Horizon 150 นะครับฝากกันด้วยนะครับสำหรับวันนี้นะครับนักเลงมอเตอร์ไซค์ต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ สวัสดีครับพี่เดฟ
สวัสดีครับ